หนาวมากเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บนยอดดอยอินทนนท์กันนะจ๊ะ นี่คนเยอะมากเลย ดูคนครับ ครับ เขามารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันครับ อันนี้เป็นศูนย์วิจัยของทหารกันเนาะ สวยงามมากมาย เราจะพาท่านดูข้างในก่อนนะจ๊ะ กำลังเดินทางจ้ะ ไปแล้ว ไปแล้ว มันมืดตึ๊บเลยอ่ะ ไม่เห็นอะไรเลย เราจะมาถึงจุดสูงสุดที่สุดในประเทศไทยกันแล้วนะจ๊ะ
ตรงนี้ก็ได้อ่ะ ตรงนี้ก็ได้อ่ะ
นี่ถึงแล้ว สูงสุดแดนสยาม คนเยอะดีนะ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่เขาปักหมุดกัน เฮ้ย หนาวมากเลยครับ ได้ยาปวดหลอดมาด้วยเนี่ย อันนี้เป็น